กัน
คุยกับไมค์อยู่แล้วว่าแบบอยากทำคอนเสิร์ต
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำปีนี้เนี่ยปวดหลังปีหน้าไม่ไหวแล้วนะถ้าคุณจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอื่นๆอ่ะ
เออ
ก็คำนึงเผื่อไว้ละกันเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้พวกเราด้วย
เออคู่เราหน่อย เออ ตอนนี้แกรมมี่มันปล่อย teaser ว่าจะมีคอนเสิร์ต Y2K มาแล้ว
ครับ
และหลายคนก็ลุ้นว่า
มีลุ้นไหมคะก๊อปไหม
กอล์ฟไมค์จะได้ถูกทาบทามไปขึ้นในคอนเสิร์ตนั้นไหมครับ พี่แจนอยู่นี่ แจนอยู่นี่
รอทางแกรมมี่เป็นคนประกาศดีกว่าครับว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ แต่เขามีทาบทามอ่ะ
เออผมยังไม่ได้ยินนะ
อ๋อ
เอ้า
ไม่
ไม่ถ้าหลายคนอยากเห็นกอล์ฟไหม
คือ ไม่รู้ป่ะว่ามันมีแบบมีการปล่อยมาแล้วว่าจะมีคอนเสิร์ต
อ่า
Y2K Comeback ของเอา
ไม่รู้ครับผมเพิ่งกลับไทยมาเลยครับเนี่ย
อืมแล้วคุณกอล์ฟอะไรครับไม่ได้ยินเสียงหรือประกาศอ้างเองหรืออะไร
ช่วงนี้หูกับอื้อนิดนึงอะครับไม่ค่อย
เออแต่ถ้ามีโอกาส
จริงๆจริงๆให้ โอ้มันแค่หูไม่ออกสื่อเนี่ย
แต่แฟนๆได้ลุ้นใช่ไหม
ก็ ลุ้น
กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> เตรียมกันก่อนเตรียมกันก่อน
เอ่อ
ไม่รู้เหมือนกันครับอันนี้ยังไม่รู้
ยังไม่รู้ยังไม่รู้ยังไม่รู้
มันถ้าแฟนๆกอล์ฟไมค์อยากเห็นมันมีโอกาสไหม
แต่ ลุ้นคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์ใช่ไหมอ๋อ
อ๋อเขาลุ้นคอนเสิร์ตกับไมค์กันอยู่เหรอ
สรุปลุ้นอะไร Y2K หรือคอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์
ไม่ลุ้นว่าแบบจะได้ไปร่วม หมายถึงว่าแบบได้เห็นกอล์ฟไมค์ comeback ขึ้นคอนเสิร์ตไหมล่ะเออ
คอนเสิร์ตกอล์ฟไมค์
เออคิดก่อนเอาไงดีนะ
คำนี้ดีกว่า คิดก่อน
เราไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะไม่ได้ว่านะตัวคิวไมค์อ่ะว่างหรือเปล่า
ต้องไปดู ครับ
จริงๆจริงๆถ้า
ก็จริงๆจริงๆแล้วเนี่ยปีนี้ไมค์อ่ะ
จะอยู่ไทย
ตัดสินใจจะมาทำงานที่ไทยมากขึ้น
อ๋อ
ก็คือเนี่ยตอนนี้ย้ายกลับมาแล้วครับผม
เออ
ใช่
ก็แสดงว่ามีโอกาส
ก็อาจจะมี
มีลุ้นไหมมีลุ้นไหม
เออ
พูดยากแล้วแต่ก็
แต่มีเซอร์ไพรส์แน่นอน
น้ำท่วมปากเลยนะ
<laughs> ยังไม่มีเซอร์ไพรส์
จะเป็นการกลับมากี่ปีของพวกเราอ่ะ
เออเราก็ยังไม่ได้คุยกันเลยว่าเราพูดได้แค่ไหน
อ๋อก็แบบ
เอ๊ะ
เออ
ไม่แน่อาจจะ
ไม่เราไม่
อ๋อ
มีคอนเสิร์ตของตัวเอง
ได้มีคุยอะไรกันไว้เลย
ที่ไมค์พูดอ่ะเหมือนแบบเป็นของขวัญน่ะ
เราไม่ได้คุยอะไรกันไว้เลยเหรอ
เห็นคอมเมนต์ว่าแฟนๆเรียกร้อง
คือจริงๆตอนนั้นที่ก๊อฟลงไปว่าเหมือนแบบว่าเรื่องคอนเสิร์ตเรื่อง reunion อะไรเงี้ยแล้วมี feedback ดีดีดีมากเลยแบบเป็นหลายพันคอมเมนต์เลยครับ ก็ดีครับ
แต่พวกเราก็อยากกลับมาในการขึ้นจับไมค์ร้องเพลงคู่กัน
อยาก จริงๆจริงๆก๊อฟอะคุยกับไมค์อยู่แล้วว่าแบบอยากทำคอนเสิร์ต
อ๋อ
ใช่เพราะว่าถ้าไม่ทำปีนี้เนี่ยปวดหลังปีหน้าไม่ไหวแล้วนะ
เออถ้าเขาไม่ทักทามพวกเราก็คิดว่าจะทำกันเองแล้วแหละ
จริงๆมีคุยกันบ้างครับมีคุยกันอยู่แต่ว่า
คุยกับใครครับ
เออ
คุยกับคุณนะ
คุยกับลำโพงเหรอ
เรา เออ
ฮะ
มีคุยกันอยู่ว่าอยากมี
มันอันนี้มันดูเหมือนเป็นแบบว่า
อ๋อคุย
พอไหมโพส
ตอนเนี้ยมันดูมีพิรุธ
ไม่โพสได้ไงไม่
ไม่โพสต์วันเกิดไงว่าแบบเอ้ยจะมีคอนเสิร์ตเป็นของขวัญวันเกิดพี่ก๊อฟดีไหมอะไรเงี้ย
คนก็เลยคิด
อ๋
คนก็เลยคาดหวัง
ไม่เราก็แซวกันเล่นปกติ
อ
อ๋อ แต่หน้าลำพวกเราสองคน
แต่หน้าเราดูมีอะไร
น่าดูมีพิรุธมาก
มีพิรุธ
ครับ
เลยนะ
มีพิรุธได้เลยว่า
อ่ะถ้าพี่ขึ้น
เก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์ดีกว่า
เออ อ่ะถ้าพี่
ถ้าคุณจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอะไรก็ ก็
เก็บเงินไว้ซื้อกอล์ฟไม้หน่อย
คิดก่อนแล้วกันนะคิดก่อนนี้
เงินมาเก็บไว้เซอร์ไพรส์แน่ๆพูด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 แบบยิ่งพูดเยอะยิ่งมากความ
พูดขนาดนี้
อ๋อเหรอเหรอ
จริงๆไม่ต้องพูดแล้ว
อันนั้นถ้าต้องขึ้นจริงๆเนี่ยต้องมีการเคาะสนิมกัน
เออเต้นไหวไหม
แบบ ไหวเปล่า
คอเกาในเข่าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่ผมแล้วคุณหรือเปล่า
ก็เกาใน
ต้องหยุดกินไก่ไหม
ก็อาจจะต้องมีถ้าจะเกิดขึ้นจริงๆนะครับก็อาจจะต้องมีแบบไปฝึกไปเต้นหรือไปซ้อมร้องอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเคาะเคาะนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับ
นิดหน่อย
แต่จริงๆมันอยู่ในสายเลือดอยู่แล้วครับก็แบบไม่รู้ว่าต้องเคาะอะไรมากแค่ไหนอะไรเงี้ยครับ
เออศิลปินอะเนาะ เออ
นอกจากถ้าแบบหลังไม่หายหรืออะไรเงี้ย
คิดว่าปลายปีแฟนๆอาจจะได้ลุ้นกันแหละเนาะให้หายคิดถึง
ครับก็
นี่เหรอครับ
เรียก
มีแหละก็ไม้มาอยู่ขนาดนี้แล้ว
ไม่ คือเรียกว่าถ้าคุณจะซื้อตั๋วคอนเสิร์ตอื่นๆอ่ะ ก็คำนึงเผื่อไว้ละกัน
เออ ให้เก็บเงินไว้ให้คู่เราหน่อย
เก็บเงินส่วนหนึ่งไว้พวกเราด้วย
เออ